เหมือนไอ้กอกันหนักป่น กินข้าวก็ลาป่น นอนก่อนนอนเจ้าป่น วันนี้ก็สวัสดีเหม่อสูงค่ะเหม่อสูงกูโก้ครับสวัสดีกูโก้ครับสวัสดีครับ วันนี้บ่าวยูก็มากินข้าวเช้าครับของวันจันทร์นะครับที่ 17 นะครับ กินข้าวครับทุกคน นี่กินข้าวกับพริกขี้หนูนะฮะพริกบ้านๆนะครับไม่ใช่พริกขี้หนูนะอร่อย มากินข้าวกูโก้ครับ โอ้พริกหมักพริกขาดหมักพริกได้ฮะ มากินข้าวกูโก้ครับ ข้าในขาดหมักพริกได้ ต้องมีหมักพริกกูวันกูวัน มาส่งข้าวกูโก้กินข้าวย่อมค่ะ กัดหนากินข้าวกันแล้วก็มันหวานแน่ มันเคยกินข้าวนะ ว่ามันดูอยู่หลายได้ แต่ใครกินนั่นนะนี่อยู่หลายก็ โอ้โหใครกินข้าว คือนี่ก็ บางทีก็จางบางทีก็เจียมเนาะ ตักด้วยฮะลูกนี่เป็นที่ทางไหน တၵ်းတူၺ်းပဵၼ်သင် ပဵၼ်လုၵ်ႈ။ မၼ်းၵဵဝ်ႇလႆႈ လုၵ်ႈဝႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇလႆႈ။ လုၵ်ႈယိင်းပဵၼ်မၢႆၵွၼ်ႇ ယင်းဝႆႉၵဵဝ်ႇလႆႈ။ မၼ်းၼႃႇတႄႉ။ မူတ်း ၶဝ်ႈမူတ်း ထၢၼ်ႈႁူႉတူဝ် ပေႃးယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵိၼ်ႁွမ်ပၢၵ်ႇႁွမ်ၶေႃးယူႇလၢႆလၢႆၵူၺ်း ၵိၼ်ၼမ် သုမ်းၶဝ်ႈဝႆႉဢႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ တီႈမႃးၵူတ်းလၢႆႉၵူတ်းသျႄးပၼ် บ่าวยูၶႃႈ။ ၶွပ်ႈၶုၼ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ သင်ဝႃႈမၼ်းလိူၼ်ႈၽၢၼ်ႇၼႃႈၽဵတ်ႉၽႂ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၶဝ်ႈၼႃႈၽဵတ်ႉၽႂ် ၼႃႈၽဵတ်ႉၽႂ်ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းၼႆႉ သွင်ၶွၼ်ၼႆႉ ၸီႉ ၶွၼ်လႂ်ၶွၼ်ၼိုင်ႈ ၸီႉႁေ ၵူတ်းလၢႆႉၵူတ်းသျႄးပၼ်ဢိတ်းၶႃႈ။ ယႃႇပေလိူၼ်ႈၽၢၼ်ႇၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းဢႃႈ ပေႃးႁၼ်ၼေႃႈ ယႃႇပေလိူၼ်ႈၽၢၼ်ႇ မႃးထၵ်ႉထၢႆး ဢုပ်ႇၵၼ်ဢိတ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၶရီႇဢေႇတိူဝ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတႆး ဢမ်ႇဝႃႈထႆး ဢမ်ႇဝႃႈယူၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈဢီႇသၢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ สวัสดีครับผม ไม่ว่าพี่ๆ คนไหนนะครับ ที่เป็นเผ่าอะไรก็ตามนะครับ ไทยใหญ่ มอญ เมิน แล้วแต่นะครับ ต่างชาติก็แล้วแต่ แล้วก็คนไทย อีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ถ้าผมไปทุกภาคเนี่ย ไปโผล่ที่ไหนก็ตามนะครับ ฝากจิ้มแล้วก็กดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ อย่าเลื่อนผ่านนะครับ ขอร้องอ่ะ ห้ามเลื่อนผ่าน ห้ามเลื่อนผ่านเป็นเด็ดขาด รู้ไหม ถ้าเลื่อนผ่านแล้ว ผมจะไปตามถึงบ้านของพี่เลย ห้ามเลื่อนผ่านผมนะ จะบอกให้ ผมบ่าวยู ถ้าใครไม่จิ้มผมนะ แล้วก็เลื่อนผ่าน กดเลื่อนผ่านไปนะ ไม่ดูผมนะ อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิดนะ ผมตามไปถึงบ้านพี่ๆ เลย รู้อยู่นะ รู้เรื่องนะ จะบอกให้ วันนี้หนาวนะ ผมไม่แคร์ใครเด็ดขาด ผมอากาศหนาว ถ้าคุณไม่กดไลค์กดแชร์จิ้มให้ผมนะ ผมไปตามห่มผ้าถึงบ้านคุณเลย จะบอกให้ ให้หายอุ่นเลย <laughs>